ครับ นี่ สวัสดีครับ อาซื่อน้อย เถ้าแก่น้อย เถ้าแก่ไผ่หกยักษ์หวานหอมกลิ่นใบเตยของเรา มานี่ลูกเร็ว
ใส่ลูก ใส่
นี่ มาเอาดินใส่เร็วลูกเร็ว แม่ปลูกไผ่ เอาใส่เลยลูก เออ ใส่มีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไปนะลูก นี่ นี่ เดี๋ยวลุงจะพาทำอย่างนี้ นี่ เอาดินใส่ใส่เข้าไปเลย นี่
ใส่เยอะๆ ลูก
เร็วเร็วเร็ว มาเร็ว
เยอะๆ เลย
ลูกเร็ว นี่หัดปลูกไว้เร็ว เนี่ย เออ เอาดินใส่ดิ นี่ เร็ว เอาดินใส่เร็ว
ใส่เนี่ย
ฮะ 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 จะได้โตเร็วๆ ไง
ครับ
ฮะ
<laughs>
นี่ เอาดินใส่เลยลูกเร็ว เออ เดี๋ยว โอ้ย ปลูกหลายต้นเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพ่อขุดให้
เออ เอาดินใส่เร็ว ลุงจะได้รดน้ำ เอาดินใส่ก่อนเร็ว
เอาใส่ลูก
เร็ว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 
ใส่เยอะๆ
เออ ดินใส่เลย โกยใส่เลยจ้า
นี่ไง
จ้า เอาดินใส่เลย
ที่พ่อใส่ เอาใส่ที่นี่ ที่ไหน
นี่
ใส่ เออ ขยับมานิดนึง เออ ครับผม มาที่นี่ เออ เออ ใส่
เห็นไหม เด็กก็ปลูกได้ ผู้ใหญ่ก็ปลูกดี ฮะ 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 <laughs> ไผ่หกยักษ์หวานหอมกลิ่นใบเตยของเรา เดี๋ยวก็จะรดน้ำ
ตัวเด็กรดน้ำในสวนใช่ เดี๋ยวเราไปก่อน
โอเค ฮะ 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 ฮะ